สวัสดีค่ะ โบมลลิสาลีนุตพงศ์จาก Cafe at East นะคะ วันนี้โบจะมาสอนทำบัวหิมะลูกส้มสอดไส้ทุเรียนไข่เค็ม เริ่มจากการใส่แป้ง 3 ชนิด ต่อด้วยน้ำตาล นมพาสเจอไรส์ น้ำมันมะพร้าว นมข้นหวาน แล้วก็กลิ่นส้ม คนให้เข้ากัน จากนั้นก็เอาไปกรอง แล้วก็ขูดกลิ่นส้มจากเปลือกส้มนะคะ ช่วงนี้จะหอมมากเลย เสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมไปผัดในกระทะ ไปกวนจนเขาสุกขึ้นมาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ อย่าให้เหลือขาวๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เย้ มาต่อกันเลยนะคะ เราก็เอามาปั้นนะคะ เป็นกลมๆแบบนี้ แล้วก็ปั้นสีขาวเป็นกลมๆเล็กๆ ตามด้วยเอาแป้นพิมพ์มากดเป็นใบไม้แบบนี้ หรือว่าจะปั้นใบไม้เองก็ได้นะคะจากนั้นเราก็จะทำไส้ด้วยการเอาทุเรียนกวนมาคลี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไข่เค็มที่หั่นครึ่งมาม้วนเป็นกลมๆ แล้วก็ใส่เข้าไปในทุเรียนกวนแบบนี้ แล้วก็เอาใบพายมาทุบๆให้เป็นกลมๆปั้นๆแบบนี้นะคะ ทำต่อกันนะคะ ตามจำนวนที่ต้องการ เสร็จแล้วนะคะสำหรับไส้ จากนั้นเราก็ทำไส้ซ้อนอีกชั้นหนึ่งด้วยการเอาถั่วกวนนะคะ มาตบๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ขออภัยถ้าภาษาไทยใช้ไม่ถูกนะคะ ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยเท่าไหร่ค่ะ จะพยายามอธิบาย เสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาแล้วค่ะ เป็นไส้ทั้งหมด แล้วเราก็จะเริ่มเอาแป้งออกมาแล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราจะใช้ ใบไม้เป็น2ใบต่อ1ลูก เราเอาสีขาวนะคะ มาใส่ตรงกลางของสีส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดนวดนวดให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาคลึงเป็นลูกกลมๆ เป็นกลมๆแบนๆแบบนี้ค่ะ ใบพายมาตบเหมือนเดิมเลยค่ะ
จากนั้นก็เอามา
ทำเหมือนกันเลย ให้เรารู้สึกว่าเขาเนียนแล้วนะคะ
ห่อ ถั่วอีกทีนะคะ แล้วก็เอา
พอเรารู้สึกว่าเขาเนียนแล้วเราก็มาทำข้างล่างของส้มนะคะ ปั้นๆแล้วก็กดแบบนี้ แล้วก็เอาแป้งมันที่คั่วสุกแล้วนะคะ มาแปะจะได้ไม่ติดมือ มาทำก้านกันต่อนะคะ แล้วก็จะปั้นเป็นแท่งๆนะคะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาใบเมื่อกี้ที่เราทำไว้มาแปะ ตามด้วยทองคำเปลวแบบนี้นะคะ แปะไปตามใจชอบที่เรามองว่าสวย หรือจะไม่แปะก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมแปะด้วยแป้งมันที่คั่วแล้วนะคะ คั่วสุกแล้ว ก็จะเป็นบัวหิมะฟูๆนุ่มๆ หน้าตาน่ารักละมุนแบบนี้นะคะ สำหรับทางร้านจะฉีดด้วยทองกลิตเตอร์ที่กินได้นะคะ ให้ความรู้สึก prosperity แล้วก็ดูหรูหราสำหรับตรุษจีนมากขึ้นนะคะ ดูเป็นมงคลสำหรับการให้ผู้ใหญ่ค่ะ แค่นี้นะคะ ตกแต่ง finishing touch เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ สูตรนี้ชอบกันไหม ถือว่าทำยากพอสมควรนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรที่ทำออกมาแล้วก็มีความสุขมาก พอใจมากเลยค่ะ เรามาหั่นมาดูข้างในกันดีกว่านะคะ นุ่มมาก เป็นยังไงเอ่ย มาดูกัน นี่ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ พอดีเลยนะคะ จำนวนไข่เค็มกับทุเรียน แล้วก็มาใส่กล่องของร้านแบบนี้ พร้อมที่จะขาย พร้อมที่จะส่งลูกค้าแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบผลงานของโบสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมใน Instagram cafeateasebkk ได้เลยนะคะ ยังไงโบฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะคะ สั่งซื้อหรือ Book Class กับโบได้ทาง LINE cafeateasebkk เช่นกันค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ